คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นศูนย์หวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็จะพาเพื่อนๆมาคำนวณสูตรหลักร้อยบนชนสองสูตรนะคะ โดยสูตรนี้นะคะจะชนกันมาทั้งหมดสิบเอ็ดงวดนะคะ งวดนี้แอดมินลงเป็นสูตรชนสองสูตรนะคะ โดยทั้งสองสูตรนี้นะคะจะอ้างอิงมาจากงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดมินลงเป็นชนสามสูตรนะคะ ก็แต่ว่า สูตรการคำนวณนะคะเลขเด่นของเรานะคะ มันมา ออกที่สูตรที่หนึ่งนะคะและสูตรที่สองผลการออกรางวัลนะคะแปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ดหลักร้อยเข้าที่เลขห้านะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะก็คำนวณเลขเด่นได้เลขห้าและสูตรที่สองก็คำนวณได้เลขห้านะคะทั้งสองสูตรนะคะสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองมันเข้าแต่สูตรที่สามมันหลุดนะคะแอดมินก็เลยจะคัดทั้งสองสูตรนี้นะคะมาชนกันให้เพื่อนๆดูในงวดนี้นะคะก็เหลือเป็นเลขเด่นชนสองสูตรนะคะโดยสูตรที่หนึ่งจะใช้หลักพันบวกหลักร้อยสองครั้งนะคะบวกสิบล่างผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหกบวกหนึ่งค่ะสูตรที่สองนะคะจะใช้หลักร้อยสองครั้งบวกหลักหน่วยสองครั้งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกห้าบวกหนึ่งบวกสามนะคะเพื่อนๆสามารถนำทั้งสองสูตรนี้นะคะไปคำนวณย้อนหลังได้นะคะว่ามันชนมาทั้งหมดสิบเอ็ดงวดนะคะ เรามาคำนวณในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสามเลยนะคะ โดย หลัก สูตรที่หนึ่งนะคะแอดมินก็ขีดเส้นสีชมพูนะคะสูตรที่สองขีดเส้นสีเขียวไว้แล้วนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกห้าบวกห้าบวกสองนะคะ หนึ่งบวกห้าบวกห้าบวกสอง พันร้อยร้อยสิบล่างนะคะหนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสามค่ะสิบสามเราก็นำเลขสามนะคะตัวท้ายมาบวกเลขคงที่สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดเศษหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้สองค่ะ สูตรที่สองนะคะเส้นสีเขียวนะคะ หลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกหลักหน่วย ห้าบวกห้าบวกเจ็ดบวกเจ็ด ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้ ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่เรานำเฉพาะเลขสี่ตัวท้ายนะคะ เลขหน้าเราไม่เอานะคะเอาเฉพาะตัวท้ายนะคะเลขสี่นำสี่มาบวกศูนย์ค่ะสี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์นะคะศูนย์บวกสามได้สาม งวดนี้นะคะเลขเด่นที่เราเห็นชนกันทั้งสองสูตรนะคะก็คือเลขสี่นะคะ งวดนี้นะคะ เลขเด่นหลักร้อยบนนะคะ จะชนกันที่เลขสี่นะคะ เลขสี่นี้จะเด่นจริงหรือไม่เราก็ต้องมารอลุ้นผลกันค่ะช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ